ก็ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านแสดงอาการ หวาดกลัวหรือ กลัวความเจ็บความตาย อันนี้ปรากฏให้เห็นแก่ หลวงพ่อประภาสในเมื่อบรรดาพระภิกษุ ที่อยู่ใกล้ชิดกันหรือบรรดาที่ ลูกหลาน แม้แต่ยาหลวงพ่อประภาสก็ไม่คิดจะทาน เพราะรู้แล้วว่าตัวเองไม่มีทางหาย จะคิดว่ามีทางเดียวเท่านั้นคือการดับทุกข์ วันนี้ก็เป็นเกียรติอันอย่างสูงสุดของหลวงพ่อประภาสและลูกหลาน ที่มี เจ้าคุณพระวิสุทธาจารคุณเจ้าคณะจังหวัด ประจวบซึ่งมาเป็นประธาน แล้วก็มีพ่อค้าราชการที่มีเกียรติ มาเป็นประธานในการจุดเพลิง ถือว่าเป็นความสุข หรือความรู้สึกของลูกชายที่เห็นว่า บิดาตนเองแม้จะสิ้นไปก็ยังมี ผู้ที่รู้จักมาคุณเพราะหลวงพ่อประภาสเมื่อเป็นฆราวาสก็ เป็นบุคคลดีคนหนึ่งของบ้านเมืองและครอบครัว ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ช่วยเหลือพัฒนาสังคมในหมู่บ้านให้ดีขึ้น ทุกคนที่อยู่ในถิ่นฐานบ้านนั้นก็มีความเคารพนับถือ แล้วในฐานะของการทำมาหากินก็ตั้งหลักปักฐาน ให้วิชาอาชีพแก่บุตรตัวเองจนมั่นคง ทุกวันนี้ก็ลูก บุตรนั้นก็ได้รับความ สะดวกสบายในชีวิตประจำวันจากหลวงพ่อประภาส สุดที่จะพรรณนาได้ว่าหลวงพ่อประภาสได้ทิ้ง สมบัติอันมหาศาลมาให้กับลูกเพียงเท่าใด บุคคลที่จะรู้ได้ก็คือลูกหลานของหลวงพ่อประภาสเองที่จะรู้ซึ้งว่า พ่อทิ้งอะไรไปให้แก่ตัวเอง ฉะนั้นจึงว่า ความเกิดนี้เป็นความ สิ่งที่ทุกคนเรา มีอยู่ ความแก่ทุกคนเรามีอยู่ความเจ็บทุกคนเรามีอยู่ แต่ความตายเนี่ยพวกเราก็พยายามแก้กันมานาน ไม่มีใครแก้ได้ความเจ็บหมอแก้ได้ ความแก่หมอแก้ไม่ได้ความตาย ไม่มีใครแก้ได้ นอกจากธรรมะ จึงจะแก้ความตายได้ ทุกคนเราพยายามจะแก้กันนะ ทุกวันเรานี่ทุกคนเรามีทุกข์มาก ทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกข์จากความไม่สมความปรารถนามีเรื่องทุกข์นานาประการชื่อว่าเกิดมาแล้วทุกคนมีแต่ปัญหา ที่จะต้องพยายามแก้อยู่ทุกคนทุกแห่ง แต่ว่าแก้ภายนอกเนี่ยแก้แล้วก็เหมือนหลุดเป็นปลอกๆมันไม่มีวันจบสิ้นได้สักทีชีวิตของคนเราที่เกิดมา พระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ที่หาทางแก้ทุกข์ พระองค์มองเห็นว่า ความเกิดแก่มีแล้วเนี่ยและความตายจะทำอย่างไร คนเราถ้าไม่แก้ตรงนี้แล้วก็คงจะต้องทุกข์คร่ำครวญต่อไป พระองค์จึงทรง ออกบวชเพื่อปฏิบัติธรรม เพื่อจะแก้ความแก่ความตายให้พ้น พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่มองเห็นทางแก้ได้ คือแก้กรรมแก้เวรแก้ทุกข์แก้โศกแก้โรคแก้ภัย แก้จากใจพระองค์ ทุกวันนี้เราก็พยายามแก้กัน แต่พวกเราแก้แต่เพียงภายนอกเราไม่เคยแก้ทุกข์ภายใน ถ้าเราถึงเวลาเราเนี่ยถ้าเราทำใจไม่ได้เราก็คงจะหวั่นไหวมาก เพราะเราแก้ไม่ตก เหมือนกับคนขับรถไปถึงทางที่ อันตรายแล้วไม่สามารถที่จะเลี้ยวเข้าสู่จุดถนนได้ มันอุบัติเหตุเต็มที่แล้วไม่หักพวงมาลัยกลับคืนมา รถมันจะตกถนนถ้าแก้ไม่ได้ก็ถึงแก่ชีวิต พระพุทธเจ้าท่านเห็นทางทีเดียวก็คือการ เข้ามาหาธรรมะคือการแก้ใจตัวเอง คือแก้ใจตัวเองนี่ก็ต้องอาศัยธรรมะคำสอนคือการแก้ด้วยการ เข้ามาเจริญภาวนา ภาวนาว่าเราเกิดมาแล้วเราจะได้อะไร เรามีความแก่ความเจ็บความตายเป็นของเราแล้วเราจะแก้ยังไงดีที่จะไม่ให้มันมีทุกข์ คือแก้ให้มันสิ้นทุกข์ให้ได้แต่คนเราบางทีก็ไม่ได้คิดแก้เลยปัจจุบันนี้ จึงเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วทุกข์ทรมานอย่างมากเหมือนหลวงพ่อประภาสเนี่ยออกบวชเพื่อจะแก้ทุกข์ ถ้าเป็นฆราวาสไม่เรียนรู้ธรรมะเนี่ยมันจะทุกข์ตลอดเวลาเพราะเราจะต้องพลัดพรากจากสังขารนี้ มันไม่มีความสุขแล้ว การเป็นโรคอย่างหลวงพ่อประภาสเนี่ยต้องมีสมาธิจึงจะสู้ได้ ต้องมีศีลมีสมาธิมีกำลังขันติอย่างแรงกล้าจึงจะสู้กับทุกข์อันนี้ได้ ถ้าอ่อนแอแล้วก็จะต้องทุรนทุรายกระสับกระส่ายร้องไห้คร่ำครวญมากมาย เพราะเราไม่เคยแก้ใจเรา พุทธเจ้าท่านบอกว่าทางเดินของจิตคนเรานะมีมากทางเดินที่จะไปเนี่ย ทางของความสงบเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากเดิน ทางทานศีลภาวนาที่ทางสงบ ทางไปมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติแยกออกไปแล้วคือมนุษย์ทางหนึ่ง สวรรค์ แล้วก็นิพพาน ถ้าทางที่ทำใจไม่ได้ก็เรียกว่าทางไปนรก ทางไปนรกนี่คนเราเดินกันทุกวัน เช่น ทางไปเป็นเปรต เป็นอสุรกายไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทางที่ทำใจให้ตกต่ำเนี่ยทุกคนไปกันทุกวัน จะเรียกว่านรกนรกเนี่ยท่านบอกว่ามีสองภพสองภูมิ นรกที่พระพุทธเจ้าเห็น นรกที่พระอรหันต์เห็นเนี่ยสวรรค์ที่พระพุทธเจ้าเห็นพระอรหันต์ที่ สวรรค์ที่พระพุทธเจ้าเห็น และ นิพพานที่พระพุทธเจ้าเห็นเนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นสองภพสองภูมิ แต่พวกเราจริงๆเราไม่เห็นเลยสักภพภูมิเดียวเพราะเราขาดสติ ขาดสมาธิปัญญาจะแยกออกว่าเห็นอย่างไร นรกสุขสุขนรกดิบดิบ นรกดิบดิบก็คือเราเห็นกันอยู่เนี่ย ที่เราเกิดมาเนี่ยมันนรกดิบดิบ ยังไม่ตกจริง เพียงเริ่มตกเบื้องดิบดิบยังไม่ตกจริงๆถ้าตกจริงๆเราจะยิ่งกันนี้ร้อนยิ่งกันนี้ นรกที่คนเราตกกันทุกวันนี่คือความโกรธ ความโกรธเนี่ยคนเราตกนรกดิบๆมีกายเนื้อกายหนังเนี่ยกินเดินนั่งนอนอยู่ได้เนี่ยเรามีความโกรธเป็นกำลัง มีความโกรธความพยาบาทความอาฆาตความอิจฉาริษยาความชิงดีชิงเด่น เอาเปรียบเอารัดนี่นรกดิบๆนรกบนดิน เข็นฆ่าเบียดเบียนกันเนี่ยเดี๋ยวว่าเมื่อเราอยู่ในขุมนรก ตัวเป็นมนุษย์ แต่ใจเราก็ตกนรกอยู่ตลอดเวลา คนผิดศีลห้าอย่างเงี้ย ผิดข้อใดก็ตกนรกข้อนั้น บางทีมันตกทั้งกายทั้งใจ ตกทั้งกายทั้งใจใจก็เป็นทุกข์ กายก็เป็นทุกข์อย่างเช่นเราดื่มน้ำเมาเนี่ย แล้วตกนรกทันที ตอนที่เรายังไม่ดื่มเราเป็นมนุษย์สมบัติ พอเราดื่มแล้วเราลงนรกสมบัติทันที กายก็เสีย วิกลจริตใจหรือก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ พูดจาหรือก็ไม่มีสตินี่ว่า ถ้านรกอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราทุกวันเราก็ตกทุกวัน การผิดศีลข้อกาเม พอเราผิดแล้วเราก็ตกนรกในหัวใจเราเรื่อยมีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความสับสน ชีวิตจับต้นจนปลายไม่ถูกหาความสงบสุขไม่ได้ กายก็ตกใจก็ตก นรกที่เราจะเห็นคือนรกปัจจุบันคือความไม่สบายใจความทุกข์ทรมานใจทิ่มแทงหัวอกอยู่เรื่อยก็เรียกว่า ที่ว่าขึ้นต้นงิ้วเขาว่าขึ้นยังไงก็ขึ้นในใจนี่เนี่ยต้นงิ้วมันงอกขึ้นในใจ ไม่ใช่เราตะเกียกตะกายขึ้นหรอก มันงอกทิ่มแทงในหัวใจจนเจ็บปวดร้าวไปหมด กระทะทองแดงที่ว่าตกมันตกไงมันร้อนคือมันไหม้หัวใจ บางคนถึงก็ทนไม่ได้ ถึงกับคลั่งถึงกับประสาทถึงก็นอนไม่หลับบางคนต้องเข้าโรงพยาบาลบางคนต้องกินยานอนหลับ บางคนต้องทำลายฆ่าตัวเองตายบางคนก็ฆ่าคนอื่นให้ตาย ก็เรียกว่านรกขุมเนี่ยมันคลั่ง มันทำได้ทุกอย่าง นี่แหละธรรมพระพุทธเจ้าจะบอกว่า ธรรมคือทานศีลภาวนาเนี่ยเพื่อกันนรก ไม่ให้คนตกนรกทั้งเป็น อย่างคนเราไปเบียดเบียนเขามากๆเนี่ยเราไปอยู่ในคุกเนี่ยนรกขุมนั้นเรียกว่านานนานขึ้นมาเป็นมนุษย์ บางคนตลอดชีวิตไม่ได้ขึ้นมาเป็นมนุษย์เลย ถ้าอย่างเราดื่มน้ำเมาพอเมาเราก็ ลงไปนรก ลงในกระทะทองแดงว่าเวียนว่ายเจ็บปวด เร่าร้อนพอเราสร่างเมาเราก็หายมาเป็นมนุษย์ดังเดิม อย่างเมื่อเรามาเข้าวัดเนี่ย เราขึ้นมาเป็น อะไรเราขึ้นมาเป็น มนุษย์สมบัติมาเป็นเทวสมบัติ ขึ้นมาเป็นสวรรค์สมบัติพอมาถึงวัดแล้วใจเราไม่ตกนรกใจเราไม่ร้อนใจเราเย็น นรกที่พระพุทธเจ้าชี้ให้แก่ผู้มีปัญญาเห็นได้บอกว่า นรกที่ใจคนต่างหาก ที่ตกอยู่ทุกวัน เป็นเปรตก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี บางคนเวลาใจมันหลงนะ มันหลงมันโลภมากๆเนี่ยใจมันก็ต่ำ ทำอะไรได้ทุกอย่างโดยที่ไม่กลัวผิด บอกใจเมื่อมีความโลภมาก เมื่อมีความหลงความโกรธความโลภความหลงมากก็เหมือน เวลามีความโลภมากก็บอกเหมือนเปรตเพราะเปรตก็ว่า อะไรปากมันเล็กแต่ใจมันอยากกินอะไรก็ไม่อิ่มสักที เพราะมันหิว มันกินไม่อิ่มมันก็เลยหิวเพราะว่า หิวเหมือนเปรตตรงนั้น ไอ้คนที่อยากร่ำอยากรวยเท่าไรก็ไม่พอไม่พอก็เรียกว่าเหมือนเปรต มีเงินมีทองเท่าไรได้เท่าได้ของตัวเองไม่พออยากได้คนอื่น นั่นก็เรียกว่าเหมือนเปรตปากมันเล็กแต่ท้องมันโต มันหิวตลอดวันตลอดคืนไอ้หิวเงี้ยหิวร้ายกว่าที่กินอิ่มนอน ที่กินข้าวอีก ที่หิวข้าวอีกมันหิวเพราะความอยาก ที่ว่าความอยากนี่ทำให้เป็นเปรตนะ ความโลภทำให้เป็นเปรต แล้วคนก็มีสิทธิ์จะเป็นเปรตกันทุกคน แต่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะถ้าใจเราห้ามความอยากไม่ได้เวลาตายแล้วก็เปรตสุขเขาเรียกว่าเป็นเปรตสุข พอจิตดวงนี้ตายไปแล้วก็เป็นเปรตจริงๆ แต่นี้ต้องยกให้แก่ผู้พระพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์ผู้มีญาณที่จะยังรู้หรือผู้เข้าไปปฏิบัติถึงปฐมฌานหรือจตุตถฌานที่จะไปยังรู้เรื่องเปรตสุข แต่เปรตดิบๆเนี่ยเรารู้ได้ เพราะคนเรามีความโลภความอยากมาก ไอ้นรกขุมที่ว่าความโกรธเนี่ยทุกคนตกทุกวัน โกรธกันทะเลาะกันเกลียดอิจฉาริษยาอะไรมีในหัวใจทุกคน เราก็ตกกันอยู่ทุกวัน ยิ่งอยู่นานวันไปแก่ตัวมากขึ้นยิ่งหลงมากขึ้นก็ตกมากขึ้น มีโอกาสจะตกได้จนถึงบางคนไม่ยอมขึ้นเลย ตกมันทุกวันเลยไม่ยอมขึ้นขุมนี้เลย กลายเป็นคนผูกพยาบาทถูกความโกรธ บางคนบอกว่าสามีเป็นเมียเมียน้อยเนี่ยทั้งจะกลับมาดีแล้วก็ยังโกรธพยาบาทด้วยนั่นแหละ บอกไม่เคยเจอความ ไม่ได้ละความพยาบาทได้เลย คือเรียกว่า นรกกลุ่มนี้ตกแล้ว ต้องแก้ยาก ความโกรธความพยาบาทอันนี้ เปรตก็มีอยู่ในหัวใจคนถ้ามีความโลภดับไม่ลง อสุรกายต้นงิ้วก็มีจริงๆ กระทะทองแดงก็มีจริงๆ แต่ไม่สามารถจะบอกใครได้ ไอ้ที่พระองค์มากล่าวๆเนี่ยพระองค์ไม่ได้เขียนเป็นตำรับตำราบอกไว้ พระอรหันต์และพระทั้งหลายที่เข้าไปรู้ไปเห็นเนี่ย แต่คนชาวบ้านที่จะรู้เห็นได้ในโดยมากตายแล้วจึงจะไปพบ นรกสุข แต่มันแก้ไม่ได้เสียแล้ว ก็บอกคนหนึ่งเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ฟัง คนหนึ่งแม่ทำบาปมากเลย ทำบาปจริงๆเลย หาหอยหาปูฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่คือว่าปากกินได้กินได้ทั้งนั้น แต่แล้วก็บอกว่า ไอ้คนเหล่านั้นมันทำบาปแล้วใจมันก็ตกต่ำไอ้ลูกก็ทำไงดีจะให้แม่นี่ขึ้นนรกสักทีแม่ตายต้องตกนรกแน่แม่ทำแต่บาป อย่างนั้นเลยเราตายไปก่อนเถอะ ตายไปคนนี้ไม่ได้ทำบาปอะไรทำบุญบอกตายไปก็ไปเป็นเมียยมพยาบาล จะไปกันแม่ไม่ให้พ้นนรก ตายไปเป็นเมียบาล บอกทำไมล่ะบอกมาขอสมัครเป็นเมียยมพยาบาลบอกจะช่วยใครช่วยแม่คนเดียว เพราะแม่ไม่ยอมเข้าวัดเข้าวาทำบาปไม่ยอมตายต้องลงนรก จะมาขอช่วยแม่พอแม่ก็ตายลงมาเจอแม่เขาแม่ มาทางนี้นะ ลูกจะพาไปทางดี แม่บอกว่า ทางใครทางมันทีวะ ฉันทำไงฉันก็ไปงั้นแม่อย่าเดินไปทางนั้นนะ ไอ้ลูกสาวก็เอาไอ้สิ่ง นั่นไปปิดกระทะทองแดงไว้แล้วไม่ให้แม่ตกปิดไว้หมดเลย อย่าไปแม่นั่นกระทะทองแดงอย่าหลงนะแม่นะ ไอ้แม่เป็นไงไม่ขวางลูกหรอกไอ้ทางที่ลูกให้ไปไม่ไปไปเปิดลงเองเลย ไปเปิดกระทะทองแดงลงไปลอยคอเองลูกโอ้โห แม่ทำบาปแม่ไม่ยอมไปนั่นสวรรค์แน่ เปิดลงนรกเอง ใครจะดึงลังไงก็ไม่เอาโยม ไอ้คนที่จะลงนรกนะโยมนะ ใจให้ เอาศีลเอาธรรมมันก็ไม่เอานะ ดึงให้มาวัดมาวาก็ไม่ไปหรอกจะแชร์ไปหาวงเหล้าวงการพนันนั่นไปทางที่ผิดๆนั่นแหละไอ้ทางวัดเนี่ยเหมือนลูกดึงขึ้นมาสวรรค์ ไอ้ทางอบายมุขที่เราจะไปกินเหล้าเล่นการพนันไปเนี่ยนะนั่นน่ะเหมือนขุมนรก เขาปิดแล้วนะเขาห้ามแล้วราชการบ้านเมืองศีลธรรมเขาห้ามแล้วเราก็จะเปิดเอาให้ได้ มันอยู่ตรงไหนจะไปแสวงหา ทั้งที่แอบซ่อนยังไงก็จะไปหาให้ได้ ดังนั้นจึงว่าทำบาปเป็นอย่างนั้นไอ้ที่ชอบไม่ไป ไอ้ที่พระพุทธเจ้าสอนเราไม่ไปจะไปที่มันไอ้ที่มันยากๆกันเนี่ย คนหนึ่ง ทำบาปไม่ได้ทำบุญ ผลที่สุดลูกบวชเณร ช่วยแม่ บวชเณร ไอ้แม่ก็ตายพอตายโยมพยาบาลก็เอาลงกระทะ เอาโยนลงทีไรผ้าเหลืองมันมารับทุกทีเลยเอ๊ะเด็กคนนี้บัญชีมันก็ทำตบาปมันไม่เคยทำบุญ ไอ้ลูกบวชเณรให้ ตอนแม่ตายบวชเณรอุทิศกุศล ผ้าเหลืองมาลองทุกทีโยนเมื่อไรแม่มันก็ไม่ลงกระทะสักที เอ๊ะเด็กคนนี้ทำไมมันกรรมอะไรไม่ดีอะไร ก็มาค้นถามหาว่า นี่มีญาติมีพี่น้องทำ